เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้บุ้ยเริ่มเกี่ยวแล้วครับผมนี่สำหรับไก่ทองคำแปดศูนย์ครับผมปาดพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับต้องแฮปปี้การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับผมเนี่ย เอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับบรรยากาศ กำลังมาลึกคึกคักเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ย สำหรับฤกษ์งามยามดีนะครับในการเกี่ยวข้าวของเรานะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์เนาะ นั่นก็คือข้าวสายพันธุ์นี้ครับไก่ทองคำแปดศูนย์ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผมเอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเข้ามาเบิ่งมุมกล้องทางนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับสู่พื้นที่โคกหนองนาทาม มะค่ามหาสารคามครับผมหลังจากได้หลายคลิปก่อนที่ผ่านมานะครับเฮาได้เว้าจากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้านะครับของการเพาะปลูกข้าวนะครับผม ในหลายๆสายพันธุ์นะครับที่อยู่ที่นี่ครับผมโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะตั้งแต่เริ่มต้นนะครับของการเฮ็ดนะครับ ตั้งแต่การเตรียมแปลงนะครับการหว่านนะครับรวมไปจนถึงนะครับตอนนี้นะครับได้เวลาที่จะทำการเก็บเกี่ยวแล้วครับผมสำหรับตอนนี้เนาะซึ่งสายพันธุ์แรกนะครับที่เราจะทำการเก็บเกี่ยวครับพี่น้องครับนี่เนาะ ไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับของข้าวเจ้านาปัง ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับมีความสนใจอย่างมากเลยทีเดียวหลังจากคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับได้เว้าจานะครับเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้านะครับหรือว่าพัฒนาการนะครับของข้าวสายพันธุ์นี้ครับผม ไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับเนาะ เอาก็เลยขออนุญาตนะครับบาทค่ำเนาะ ขณะที่นะครับรถกำลังทำการเกี่ยวนะครับในรอบแรกนะครับ ก็เลยสิมาเว้าจานะครับให้พี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผม ข้าวไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับ เป็นข้าวนาปังนะครับพื้นแข็ง ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวแปดสิบวันนะซึ่งคำว่าแปดสิบนะครับมาจากอายุการเก็บเกี่ยวของข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมมีอายุการเก็บเกี่ยวแปดสิบวันครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งเป็นจุดเด่นนะครับจุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ เนื่องจากว่าหนึ่งเป็นข้าวที่มีอายุสั้นครับพ่อให้พี่น้องฟ้าวปลูก ฟ้าวแล้วฟ้าวเกี่ยวฟ้าวขายครับพี่น้องครับนี่เนาะฟ้าวรวยพร้อมเนาะ ส่วน จุดเด่นที่สองนะครับเป็นข้าวที่สามารถ ตัดพันธุ์ปนได้นะครับผมสำหรับข้าวดีดข้าวเด้งนะครับหรือว่าข้าวพันธุ์ปนต่างๆที่มีอายุยาวก็ แปดสิบมื้อครับพี่น้องครับนี่เนาะข้าวไก่ทองคำแปดสิบสามารถที่จะ ตัดพันธุ์ปนนะครับ พันธุ์ข้าวดีดข้าวเด้งนะครับแล้วก็พันธุ์ข้าวปนอื่นๆได้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ และก็ที่สำคัญนะครับอีกประการหนึ่งนะครับ สำหรับลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับก็คือมีลักษณะต้นเตี้ยครับ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เซนครับพี่น้องครับแต่ก็ได้ดีนะครับมีละแงะจับกันได้ถี่นะครับก็เลยทำให้ผลผลิตสูงครับ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับหรือว่าหนึ่งตันนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาอยู่ในพื้นที่โคกหนองนาท่ามมาคามาสารคามมองนี้นะครับได้ถึงตันสองตันสามนะครับบางคนได้ตันห้าเลยทีเดียวนะครับผม ที่สำคัญที่สุดนะครับพี่น้องครับนี่เฮาเบิ่งนะครับเห็นบ่นี่ ปาดพี่น้องเบิ่งเด้อนี่เนาะ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ ระแงจับกันอย่างถี่เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมาเกี่ยวมือนี้นะครับค่อนข้างที่เอ่อแห้งแน่จักหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเสียดเป็นข้าวพันธุ์เนาะ พ่อพี่น้องนะครับมีความสนใจกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเอาก็เลยให้พ่อพี่น้องนะครับได้เบิ่งกันนี่ครับนี่ นี่เห็นบ่นี่ครับอยู่ขอบขั้นแท่หน้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่มาเบิ่งกันชัดๆครับผมพี่น้องครับนี่อุ้ยเป็นสอนให้นะ สำหรับไก่ทองคำแปดสิบของเราครับผม เอามาเบิ่งฝากทั้งนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่นะครับ นี่ครับผมเอาให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันชัดๆครับผม สำหรับแปลงทดลองของแฮปปี้การเกษตรนะครับข้าวเจ้านาปังไก่ทองคำแปดสิบครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ก็เต็มอุ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ หลังจากเกี่ยวไปได้สามข้องครับพี่น้องครับนี่ ผลปรากฏว่าตอนนี้เต็มอุ้มแล้วครับผมนี่ อุ้ยครับ ตอนนี้เรากำลังเอาข้าวนะครับผมที่ทำการเกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ เพื่อสิมาใส่รถแก่ครับพี่น้องครับ รถแก่ของเฮาเนาะ เอาบัดที่นี้เฮาสิ เอาเขานี่นะครับเพื่อสิไปทำการนะครับ ตากนะครับในการเฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะครับแบ่งปันให้ครับพี่น้องปองไปต่อไปครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับเฮามาเบิ่งนำกันครับผมนี่สำหรับไก่ทองคำแปดสิบครับพี่น้องอุ้ยเบิ่งนะเอาฝ้ายขึ้นกันนะทีมงานเนาะ ฝ้ายเม็ดขึ้นปลาที่โต เบิ่งนะครับนี่ มีแต่เม็ดตรงๆครับพี่น้องครับนี่เนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อเฮามาเกี่ยวนะครับผม ในช่วงเข้าขอบพอดีในช่วงสงกรานต์พอดีครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่นะครับผม นี่ครับผม เอาฝากท้ายสุดนะครับสำหรับพ่อพี่น้องป้องปายท่านไหน อยากที่ได้เข่าสายพันธุ์นี่ครับผมนี่ ไก่ทองคำแปดศูนย์นะครับก็สามารถประสานมาได้นะครับ ที่สามหมายเลขโทรศัพท์ครับพี่น้องครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับผม หมายเลขที่สองครับศูนย์ เก้า สองครับห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับ แล้วก็หมายเลขที่สามครับผมศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับผมนี่เฮ็ดอยู่ในพื้นที่นี่ประมาณจักสองไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ เกี่ยวได้สามข้องผลปรากฏว่าได้เต็มตุ้มแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ป๊าดเป็นจะสอนให้ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม มีจำนวนจำกัดนะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับพร้อมลาผ้าจากพี่น้องลงไป ไปเที่ยงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เป็นตะสอนให้ครับผม ไก่ทองคำแปดศูนย์ครับผม